สามสิ่งที่มือใหม่พลาดในการทำคลิปวิดีโอเลยทำให้คลิปวิดีโอของเราไม่มียอดวิวหรือไม่มีคนหยุดดู นั่นก็คือมือใหม่มักจะโฟกัสแต่การทำคลิป แต่มือใหม่ลืมคิดไปว่าวันนี้การที่เราทำคลิปสิ่งที่สำคัญคือทำคลิปยังไงให้คนหยุดดูทำคลิปของเรายังไงไม่ให้โดนปัดคลิปทิ้ง วันนี้ถ้าคลิปวิดีโอของคุณมีคนหยุดดูเป็นจำนวนมาก และดูคลิปจบดูคลิปซ้ำ เอ ไอ จะช่วยนำส่งคลิปของคุณให้บุคคลอื่นเห็นมากขึ้น ก็จะทำให้คลิปของเราได้ค่าการมองเห็นที่เพิ่มขึ้น สาม สิ่งที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปของเรา ข้อที่หนึ่งค่ะ ตัวหนังสือในการพาดหัวต้องดึงดูดสายตาคนดู เพราะบางคนเวลาดูคลิปวิดีโอเขาไม่ได้เปิดเสียง ดังนั้นคำพาดหัวต้องเด็ด พอเขาหยุดดูคลิปวิดีโอของเราแล้ว เขาจะเปิดเสียงเพื่อฟังรายละเอียดในคลิปวิดีโอของเรา ข้อที่สองค่ะ คำพูดในการเปิดคลิปจะต้องดึงดูดและไม่เว่นเว้อค่ะ ไม่ทักทายไม่สวัสดีค่ะ แต่วันนี้ให้เราขึ้นต้นด้วยปัญหา หรือขึ้นต้นด้วยสิ่งที่คนอยากรู้ แล้วคนจะหยุดดูคลิปเราจนจบ ข้อที่สามค่ะ ทำคลิปให้คนดูจบโดยใช้เทคนิคการใช้ตัวเลข เพื่อให้คนดูข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม จนจบ หรือทำคลิปให้คนสงสัยแล้วดูคลิปเราจนจบ และนี่แหละค่ะ คือสามสิ่งที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปเราจนจบนั่นเองค่ะ
ใครดูจนจบ สาม ข้อนี้พิมพ์โอเค และแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆรู้ค่ะ Kruneeni TikTok Expert ค่ะ